หลายคนรู้ว่าการใช้ฮอร์โมนเพศจะทำให้มีรูปร่างตามเพศที่เราคาดหวัง แต่รู้ไหมคะว่าถ้าใช้ฮอร์โมนข้ามเพศแบบผิดวิธี ฝันอาจจะแตกสลาย และเป็นอันตรายกับร่างกายด้วยค่ะ ค่ะ การใช้ฮอร์โมนข้ามเพศนะคะ ก็คือการใช้ฮอร์โมนทดแทนนะคะ เพื่อที่จะเปลี่ยนเพศ ให้เรามีลักษณะที่เราต้องการเป็นตามเพศนั้นนะคะก็อย่างเช่นผู้ชายที่ต้องการเป็นผู้หญิงนะคะ ก็คือเราก็จะให้ฮอร์โมนเพศหญิง หรือว่าในผู้หญิงที่ต้องการจะมีลักษณะทางเพศเป็นผู้ชาย ก็เราก็จะมีการใช้ฮอร์โมนเพศชาย เพื่อที่จะเปลี่ยนลักษณะทางกายภาพให้กลายเป็นแบบที่เขาต้องการค่ะ ฮอร์โมนเพื่อความเป็นหญิงนะคะ เราก็จะให้ฮอร์โมนในคนไข้ที่มีลักษณะทางเพศเดิมเนี่ยเป็นผู้ชายนะคะ ตัวที่แนะนำที่ใช้ในกลุ่มคนไข้ข้ามเพศเนี่ยจะเป็นตัว 17 เบต้าเอสตราไดออลนะคะ นอกจากการให้ฮอร์โมนอย่างเดียวแล้วเนี่ยเราจะต้องมีการให้ยากลุ่มที่เป็นตัวต้านฮอร์โมนเพศชาย เพราะฉะนั้นลักษณะทางเพศของเขาเนี่ยที่เดิมเป็นผู้ชายก็จะค่อยๆเปลี่ยนความเป็นชายจะลดลงเรื่อยๆฮอร์โมนเพื่อความเป็นชายนะคะ ก็คือฮอร์โมนที่จะเปลี่ยนแปลงคนไข้ที่เป็นผู้หญิงนะคะ ให้มีลักษณะทางเพศเป็นผู้ชายมากขึ้นนะคะ ที่เราใช้ก็คือเทสโทสเตอโรนนะคะ คือตัวฮอร์โมนตัวนี้มันก็จะไปกดฮอร์โมนเพศหญิง ก็ทำให้การออกฤทธิ์ของฮอร์โมนเพศหญิงผิดปกติ เพราะฉะนั้นไข่ก็จะไม่ตก จะมีสัญญาณของความเป็นชายเพิ่มขึ้น ส่วนใหญ่เนี่ยมันจะมีบางอย่างที่มันก็จะเปลี่ยนไปไม่สุดเหมือนกัน เช่นเรื่องของเสียง เขาควรระวังจากการใช้ฮอร์โมนข้ามเพศนะคะ ไม่ควรซื้อยามาทานเองจากโฆษณาชวนเชื่อนะคะ ควรติดตามระดับฮอร์โมนอย่างใกล้ชิดนะคะ ควรติดตามผลข้างเคียงจากฮอร์โมนด้วยค่ะ ก็อยากจะให้คนไข้กลุ่มที่ต้องการใช้ฮอร์โมนข้ามเพศนะคะ มาพบแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะคะ เพื่อที่จะได้รับคำแนะนำแล้วก็ได้รับฮอร์โมนที่ถูกต้องนะคะ รวมทั้งติดตามระดับฮอร์โมนที่เหมาะสมในเลือดค่ะเพื่อที่จะป้องกันภาวะแทรกซ้อนหรือว่าผลข้างเคียงที่อาจจะเกิดขึ้นได้ค่ะ